3 สัญลักษณ์เศรษฐีชี้ทางรวย เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึง การที่จะได้โชค ได้ลาภ ได้ลาภลอย ลาภจร ได้มาแบบง่ายๆ ฟลุกๆ สัญลักษณ์แรกคือสัญลักษณ์สามเหลี่ยมบนเนินเนปจูน ไม่ว่าจะมีมือซ้ายหรือมือขวาก็ถือว่าดีนะคะ สัญลักษณ์ที่สองเป็นเส้นบุญเก่าบารมีเก่า เป็นเส้นจากเนินอังคารสูงพุ่งไปยังเนินอาทิตย์ ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานได้มาแบบโดยง่าย เส้นอาทิตย์ คือเส้นที่พุ่งไปยังใต้เนินอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเดียวๆ หรือจะเป็นปลายแตกเป็น V Victory ก็ถือว่าดี ได้โชคได้ลาภ และเส้นปลายแตกเป็นสามแฉกหรือสามง่าม หรือที่เรียกว่าตีศูนย์ นี่ยิ่งดีใหญ่ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งรางวัลโชคใหญ่เลยนะคะ